อนุทิน ศักดิ์สยามชิดชอบก็ประสานเสียงเลยบอกว่าเดี๋ยวหากพบสิ่งผิดปกติ ในโครงการเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ที่มันแพงมากเป็นสามสิบสามล้านบาทเนี่ย เดี๋ยวยกเลิกเลยและก็จะลงโทษผู้เกี่ยวข้อง เรื่องที่คนคาราคาซังคาใจกันมาในช่วงปีใหม่ ทั้ง ปลัดพูดจาปากเสียปลัดคนหนึ่งทั้งอธิบดีคนหนึ่งเจอหลักฐานการโกงต่อหน้าต่อตา นะครับ แล้ววงการการโกงก็ไม่มีแผ่ว ไม่รู้โกงจริงโกงปลอมแต่มันน่าสงสัยจริงๆป้ายบ้าป้ายบออะไร ตัวอักษรบ้าตัวอักษรบออะไรสามสิบสามล้านบาท นะครับสามสิบสามล้านผมอ่านตัวเลขให้ฟังชัดๆนะตัวอักษรไม่กี่คำตัวอักษรไม่กี่คำติดเป็นแท่งอยู่หน้าสถานี นะครับสถานีกลางบางซื่อ งบประมาณที่ใช้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ใช้ไปสามสิบสามล้านสามสิบสามล้านนะ สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทสามสิบเก้าสตางค์ครับไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม คนแชร์กระหน่ำเลยเห็นเอกสารชุดนี้กับสถานีกลางบางซื่อมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าถูกแล้วสถานีกลางบางซื่อครับ นะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อป้ายสถานีเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเรื่องนี้เนี่ยพอไปเข้าหู รัฐมนตรีสองท่านคนหนึ่งเป็นหัวหน้าพรรคคืออนุทินเจ้าเดิมคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบ ก็ประสานเสียงเลยบอกว่าเดี๋ยวหากพบสิ่งผิดปกติ ในโครงการเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ที่มันแพงมากเป็นสามสิบสามล้านบาทเนี่ย เดี๋ยวยกเลิกเลยและก็จะลงโทษผู้เกี่ยวข้องเอ้า ก่อนหน้านั้นทำไมไม่ตรวจเอกสารไม่ดูให้ดีฮะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่มีสตงไม่เข้าหรือไงอ่ะ มันมาตามเช็ดตามล้างกันตลอดแบบนี้จะไหวเหรอปล่อยให้ประชาชนตรวจสอบกันเองเขาทำมาหากินก็แทบจะไม่มีแรงกันอยู่แล้วมันไหวเหรอครับ จะผิดจะถูกก็ต้องตำหนิกันบ้างแหละครับนะแต่ยังดีที่ฟังเสียงประชาชนอย่างน้อยเขาก็แคร์ทั้งสองท่านครับวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลถูกสัมภาษณ์ในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ไปดูรายแรกกันก่อนทำเนียบรัฐบาลวันอังคารเขาจะมีประชุมครม.เจอกับศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวถึงกรณีที่มีการเปิดเผยถึงการลงนามในสัญญาจ้างการก่อสร้างโครงการปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อซึ่งเป็นสถานีที่เปลี่ยนออกไปเปลี่ยนชื่อครับเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ และก็ตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย มันแพงซะเหลือเกินเนี่ยเนี่ยป้ายแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนตอนหลังเปลี่ยนแต่ตัวอักษรเท่าๆกันครับมันแพงซะเหลือเกิน นะฮะ มันสูงถึงสามสิบสามล้านกว่าบาทอ่ะ ก็ศักดิ์สยามบอกว่าได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงคมนาคม นะครับไปดำเนินการตรวจสอบแต่ป้ายมันมันใหญ่ก็ต้องดูว่าราคากับปริมาณงานมันเป็นอย่างไร มันจะใหญ่กันสักเท่าไหร่เชียวมันต้องถึงสามสิบสามล้านบาทเลยเหรอฮะ น่า ไปดูก่อนปริมาณการเป็นอย่างไรและเป็นป้ายลักษณะพิเศษตัวอักษรใหญ่และเป็นการทำป้ายทั้งหมดหลายรายการนะไม่ใช่ป้ายเดียวเนี่ยแกก็อธิบายอย่างนี้ก่อน เมื่อถามว่าแต่กระแสสังคมมันบอกว่าแพง คุณศักดิ์สยามกล่าวว่า เดี๋ยวจะมีการชี้แจงคงต้องมีการชี้แจงครับเพราะเรามีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งชาติหรือสตงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ไม่ต้องกลัวเรื่องเหล่านี้ถ้าถูกก็คือถูกถ้าผิดก็คือผิด นะเดี๋ยวจะสั่งการนะครับไปตั้งแต่เมื่อวันที่สองมกราคมแล้วไม่เกินเจ็ดวันก็คงจะทราบผล เมื่อถามว่าถ้าพบสิ่งผิดปกติเนี่ยสามารถจะยกเลิกได้ใช่หรือไม่ นายศักดิ์สยามกล่าวว่าได้ ยกเลิกได้นะครับและก็ไม่ใช่แค่ยกเลิกอย่างเดียว ถ้ามันผิดปกติจริงๆจะต้องลงโทษด้วยครับจะต้องลงโทษด้วยนะครับขณะเดียวกันนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวย้ำด้วยนะครับว่านอกจากยกเลิกก็จะต้องถูกลงโทษด้วยเช่นกัน นะหัวหน้าพรรคมาสำทับเลยนะฮะนอกจากยกเลิกเดี๋ยวจะลงโทษด้วยเช่นกันเพราะมันหน้าที่ตรงของคมนาคมนะฮะจะปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างไรในความจริงอ่ะจะถูกจะผิดยังไงท่านก็ต้องเป็นคนแรกที่ถูกตำหนิรองลงมาก็เป็นปลัดกระทรวงนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้ข่าวแวดวงข้าราชการมีหลักฐานใหญ่น้อยเนี่ยมันมีมากมายระวังให้ดีแล้วกันถ้ามีลับลวงพรางลับลมคมในระวังคนที่มีความรู้ที่เขาอยู่ในโลกออนไลน์เขาจะมาขุดมาให้ฟังนะครับ ไม่รีบแก้เดี๋ยวมันจะแดงเดี๋ยวมันจะ เลือดท่วม ป้ายสถานีเอานะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์